ในแบบฝึกหัด เจ็ดจุดห้า นี้นะครับ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในตาราง ตัวเลขเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัวเลขเดี่ยวๆเนี่ย เราเรียกว่าจำนวนนับ ถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ นักเรียนดูช่องที่เขาให้มา มันจะมีศูนย์อยู่หนึ่งตัว จุดศูนย์นะครับ หนึ่งตำแหน่ง ถ้าสองตำแหน่งก็คือใส่ศูนย์สองตัวนะครับ ใส่ศูนย์สองตัวหลังทศนิยมนะครับ เราก็ เริ่มทำกันได้เลยนะครับ ทีนี้ เราจะทำทุกข้อนะครับ เราจะทำจำนวนนับก่อนนะครับจำนวนนับแปดโอเค อันนี้เสร็จแล้ว ข้อสองเขาให้มา ก็ต้องเป็นยี่สิบห้าเฉยๆ ข้อสามก็เป็นสิบเก้าเฉยๆ ข้อสี่ก็เป็นร้อยเฉยๆ ข้อห้าก็เป็นสามสี่ศูนย์เฉยๆ ไม่มีทศนิยมนะครับสำหรับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราก็ใส่จุดศูนย์เข้าไปนะครับ แปดจุดศูนย์ ยี่สิบห้า แล้วก็ใส่จุดศูนย์ ส่วนข้อห้าก็ สามร้อยสี่สิบจุดศูนย์ นะครับ อันนี้คือหนึ่งตำแหน่ง ส่วนทศนิยมสองตำแหน่งเราก็ใส่เข้าไปนะครับ สองตำแหน่ง แปดจุดศูนย์ศูนย์ ใส่จุดศูนย์ศูนย์เข้าไป สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในข้อสอง เขียนเครื่องหมายถูกหน้าทศนิยมที่เท่ากับทศนิยมที่กำหนดให้ ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ห้าจุดสอง จะมีค่าเท่ากับ ห้าจุดสองศูนย์ แล้วก็ สิบแปดจุดหก ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบแปดจุดหกศูนย์ ที่เหลือเราไม่ต้องใส่นะครับนักเรียน ที่เหลือไม่ต้องใส่เว้นว่างไว้นะครับ โอเค ในข้อต่อมานะครับ อันนี้คุณครูคิดเป็นตัวอย่างให้นะครับ จำนวนคละ นะครับจำนวนคละก็คือมี มีจำนวนเต็ม แล้วก็มีเศษ แล้วก็มีส่วนนะครับ นี่คือความหมายของจำนวนคละนะครับ คุณครูลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ความหมายของจำนวนคละมีจำนวนเต็ม มีเศษ แล้วก็มีส่วนนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับในข้อนี้ อันนี้ก็คือเจ็ดนะครับแล้วก็แปดสิบห้าส่วนร้อยนะครับ อันนี้ก็คือยี่สิบหก ยี่สิบหกคูณร้อยได้ สองพัน นะครับ เอ่อได้ สองพันหกร้อย แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เก้าสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย นะครับนักเรียน นักเรียนสังเกตวิธีคิดของครูไว้นะครับ อันนี้ เก้า เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็ต้องเป็น เก้าแปดศูนย์ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเติมศูนย์อีกสองตัว มันก็กลายเป็น เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ต้องให้ให้กลายเป็น เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็มันคู่ ตรงส่วนก็คือร้อย เก้า เก้าหมื่น ขอโทษนะครับ เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะครับ เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ สามสิบสี่ ส่วนร้อย ทีนี้ ทศนิยมนะครับ ทศนิยมก็มีจำนวนเต็มก็คือ เจ็ด แล้วก็ทศนิยมก็คือ แปดจุดแปดห้า อันนี้ข้อนี้ก็ทำแล้ว ข้อนี้ก็เป็น ยี่สิบหกจุดเก้าแปด ข้อนี้ก็เป็น เก้าแปดหนึ่ง จุดสามสี่ นะครับนักเรียน จุดสามสี่ ก็คือ เจ็ดจุดแปดห้า นะครับ เจ็ดจุดแปดห้า คุณครู คุณครูอาจจะเขียนไม่สวยนะครับ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ห้าสิบเอ็ด จุดนะครับ สองสี่ เวลาเรา เราจะไม่ เราจะไม่เรียกจุดยี่สิบสี่ เราจะเรียก จุดแล้วก็เลขทีละตัว จุดสองสี่ นะครับ อันนี้ก็เป็น ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก จุดเก้าแปด อันนี้ก็คือ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จุด สามสี่ นะครับ